Channel ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่วันอังคารที่ 25 มกราคม 2565 นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมกราคม ต้นปีนี้แล้วนะครับ ปี 65 นะครับ ต้องบอกนะครับ เนื้อหารายการซีดเราก็จะเข้มข้นกันทุกสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เอาใจคนที่ว่าชอบศาสตร์ด้านการ แพทย์แผนไทย โดยเฉพาะนะครับ คนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องกัญชานะครับ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่ากัญชาณขณะนี้นะครับ เรามีนโยบายกัญชาไปถึงขนาดไหนแล้ว การปลูกกัญชาทั่วประเทศ โดยเฉพาะวิสาหกิจชุมชนนะครับ ที่เขาเป็นหน่วยงานแรก ๆ ที่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการปลูกกัญชา ได้ดำเนินการไปถึงขนาดไหนแล้ว และเราจะผลักดันกัญชาอย่างไรในอนาคตนะครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่กับ วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ต้องบอกว่าเป็นกูรูด้านกัญชาเลยนะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่กับทางท่านดรเภสัชกรปรีชาหนูทิมนะครับ ท่านดำรงตำแหน่งผอ.โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานนะครับ และอีกตำแหน่งหนึ่งครับ ท่านดำรงตำแหน่งผอ.
กองพัฒนายา ไทยและสมุนไพรของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องเอ็กซ์ครับต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้พอดีอยู่ระหว่างการเดินทางครับน้องเอ็กซ์ครับ
ครับ <laughs> ผอ.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ไปไหนครับเนี่ยวันนี้ครับ
ก็มาดูพื้นที่ที่จะแปรรูปวัตถุดิบสมุนไพรที่วัดจูจิตจังหวัดอยุธยาครับผมเราจะขยายเนื่องจากการเจริญเติบโตของการใช้การแพทย์แผนไทยและสมุนไพรครับน้องเอ็กซ์เราก็เลยนอกจากขยายโรงพยาบาลเพื่อรองรับการเข้าถึงของผู้ป่วยและโรงงานยาของเราก็ไม่เพียงพอต่อการขยายตัวของการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรเราก็เลยจะมาดูทั้งแปลงปลูกและแปลงแปรรูปสมุนไพรที่วัดจูจิตครับผม
ครับ อืม อืม อ๋อ โอ้โหตอนนี้ก็ถือว่าผอ.นี่เดินสายเกี่ยวกับเรื่องกัญชาโดยเฉพาะเลยทั่วประเทศเลยตอนนี้นะครับ
ครับ ใช่
ผอ.
ใช่ครับผม
ครับ หลายท่านคงสงสัยนะครับว่าขณะนี้นะครับการผลักดันนโยบายกัญชาทางการแพทย์แผนไทยอะครับล่าสุดได้ไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับตรงนี้
โอ้ก็ถือว่าก้าวไกลไปมากระยะเวลาตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2562 กับปัจจุบันนะรวมเวลาประมาณ 3 ปีแล้วครับน้องเอ็กซ์ในเรื่องของนโยบายกัญชาที่เราสร้างพืชเศรษฐกิจใหม่นะครับ
ครับ อืม
เพื่อสร้างรายได้นะครับเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขของเรานะครับโดยเฉพาะการขับเคลื่อนของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเราชูประเด็นเรื่องกัญชาซึ่งอยู่ในตำรับยาแผนไทยเรานะครับแล้วก็
อืม
ตอนนี้เราส่งเสริมตั้งแต่วิสาหกิจนะครับร่วมกับรพสต.ตอนนั้นแปลงปลูกขนาดเล็กครับน้องเอ็กซ์ไม่เกิน 50 ต้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้ผลผลิตแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นจำนวนน้อยอยู่นะครับเรามีประมาณ150วิสาหกิจปลูกไม่เกิน 50 ต้นนะครับตอนนี้เรารับซื้อแล้วทีนี้ถ้าเราต้องการเพื่อรองรับการขยายตัวนะครับของการใช้กัญชานะครับกรมเองก็ทำความร่วมมือกับวิสาหกิจขนาดใหญ่แปลงปลูกขนาดใหญ่เรามีตอนนี้นะฮะแปลงปลูกขนาดใหญ่ประมาณ800กว่าวิสาหกิจนะครับอันนี้เราปลูกมากกว่า50ต้นนะครับคือที่จริงต้องบอกน้องเอ็กว่าเรารับผิดชอบเรื่องกัญชาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านหรือการแพทย์ทางเลือกอื่นๆก็เป็นความรับผิดชอบของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของเรานะครับเพราะฉะนั้น
อืมครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
เราก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้มีการขับเคลื่อนนโยบายการใช้กัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และเราร่วมกับวิสาหกิจชุมชนก็ถือว่าเกือบพันแห่งแล้วครับน้องเอ็กซ์ครับ
ทั่วประเทศเกือบพันแห่งแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับผมแล้วก็เริ่มปลูกในแปลงเล็กโอเคเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วแปลงใหญ่ตอนนี้เราเริ่มขออนุญาตจาก
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาและค่อยทยอยนะครับเพื่อ รองรับแปลงปลูกขนาดใหญ่เช่น10ไร่20ไร่ปลูกตั้งแต่500ต้นจนถึง
อืม
10,000 ต้น 20,000 ต้นครับน้องเอ็กซ์ซึ่งคาดว่าปีนี้1ปีเราต้องการใช้ช่อดอกกัญชาจากต้นนะประมาณ3ล้านต้นต่อปีครับน้องเอ็กซ์
ครับ ครับต้องถามนิดนึงครับผอ.ว่าทำไมถึงเราต้องเลือกเป็นวิสาหกิจชุมชนในชุมชนที่จะเข้ามาปลูกกัญชาตรงนี้ครับ
นอกจากเจตนารมณ์เราอยากให้การใช้กัญชานั้นในการดูแลสุขภาพของชุมชนเป็นหลักแล้วรัฐบาลก็อยากขับเคลื่อนให้การรวมกลุ่มกันเนื่องจากที่จริงอ่ะนโยบายตรงนี้การที่เราจะทำอะไรเดี่ยวๆเหมือนสมัยก่อนนะครับเนื่องจากข้อจำกัดนะครับแล้วการระดมทุนภาครัฐเองมีนโยบายอยากให้ทุนทำมีการวางแผนร่วมกัน
ครับ
มีการระดมทุนพร้อมๆกันเวลาให้นโยบายหรือการวางแผนเนี่ยมันจะขับเคลื่อนได้ง่าย
ครับ
ข้อกฎหมายก็เลยพยายามจะให้การบริหารจัดการที่ง่ายขึ้นคือพยายามทำแล้วนะให้พูดคุยกันตกลงกันและเป็นสันฉันทามติของชุมชนนั้นๆนะฮะก็เลยเกิดว่าถ้าจะปลูกกัญชาอยากให้เป็นวิสาหกิจชุมชนเพราะต้องตกลงกันนะบริเวณใกล้เคียงกันเนี่ยคุณต้องเห็นพ้องด้วยกันเพราะตอนนั้นถือว่ากัญชายังเป็นยาเสพติด
ครับผม อืม อืม
นะครับโดยเฉพาะช่อดอกและเมล็ดก็เลยอยากให้การตกลงกันนั้นน่ะ
ครับผม อืม
ชัดเจนก่อนถึงจะเริ่มไปได้นั่นคือเจตนาแรกเริ่มครับน้องเอกครับ
ครับผอครับตรงนี้ครับประชาชนทั่วไปอาจจะสงสัยนะครับ
ครับ
เรามีที่อยู่ในบ้านเหลืออีกประมาณ1-2ไร่อย่างเงี้ยอยากจะปลูกกัญชาณขณะนี้นะครับ
ครับ ครับ
สามารถทำยังไงได้บ้างครับตรงนี้
อย่างง่ายๆเลยอันนี้ไม่เกี่ยวกับประมวลกฎหมายฉบับใหม่นะเอาตามพรบเดิมก็ได้หรือใช้ตามประมวลกฎหมายใหม่ที่เกิดขึ้นประมวลกฎหมายยาเสพติดที่เกิดขึ้นใหม่ก็ได้ประกาศตั้งแต่วันประกาศใช้ตั้งแต่วันที่5
ครับ
ธันวาคม 2565 64 นะฮะ ก็คือจริงๆแล้วมันมี2มาตรฐานครับน้องเอกก็คือ1ถ้าต่ำกว่า50ตารางเมตร จะเป็นวาทกรรม6ต้นหรือ48ต้นหรือ50ต้นมันเป็นแค่ keyword เฉยๆแต่มันมี2 มาตรฐานก็คือแปลงปลูกต่ำกว่า50ตารางเมตรกับเกินกว่า50ตารางเมตรถ้าเกินกว่า50ตารางเมตรนั่นคือรั้วรอบขอบชิด
อืม
มีระบบความปลอดภัยมีกล้องวงจรปิดนั่นคือต้นลงทุนค่อนข้างเยอะแต่ถ้าต่ำกว่า50 ตารางเมตรก็คือรั้วไม่ต้องรอบขอบไม่ต้องชิดไม่ต้องมีกล้องวงจรปิดไม่ต้องมีระบบอะไรมากมายมีรั้วไม้ไผ่รั้วคอกวัวมีลวดหนามก็ปลูกได้แล้วแต่การปลูกทำอย่างไรก็คือหนึ่งรวมกันเป็นวิสาหกิจนะครับแต่ละวิสาหกิจก็มีสมาชิกในตำบลหรือในหมู่บ้านนั้นกี่ครัวเรือนก็ได้ทั้งหมดก็ได้ครับแต่หนึ่งวิสาหกิจแล้วก็เขียนข้อมูลเพิ่มเติมในแบบสวชคือวิสาหกิจชุมชน01เพิ่มเติมแต่ละบ้านเพราะฉะนั้นแต่ละบ้านปลูกได้50ต้น
อืม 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 อืม
อยู่แล้วไม่ต่ำกว่า45ตารางเมตรได้ฮะที่จริงไม่จำเป็นต้อง6ต้นครับถ้า6ต้นต่อ
อืม ครับ อืม
ตัวสมาชิกต่อคนถ้าบ้านนั้นมี4คนก็แค่24ต้นแต่ถ้า1ครัวเรือน1วิสาหกิจไม่ใช่1วิสาหกิจ1ใบสวช01ปลูกได้ไม่ต่ำกว่าไม่เกิน50ตารางเมตรก็ได้50ต้นแล้วน้องเอ็กซ์ทำได้ครับตอนนี้ที่จริงก็ทำได้ตั้งนานแล้วแต่บังเอิญการตีความกฎหมายหรือโมเดลยังไม่มีตอนนั้นแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับน้องเอ็กซ์
ครับ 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 อืม ครับ เอาเป็นว่ากรณีนี้ถ้าสมมุติว่าบ้านไหนสนใจนะครับอยากจะปลูกกัญชาเขาจะไปติดต่อได้ที่ไหนครับ
ครับ คือตอนนี้ก็คือกรมเองก็ถ้าแบบนี้นะครับ1วิสาหกิจนะครับ1ตำบลหรือ1อำเภอก็ได้นะครับแล้วมา MOU หรือความร่วมมือกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก นะครับและทุกคนเป็นสมาชิกนะครับ
ครับผม
แล้วก็เมื่อรวมกลุ่มกันแล้วก็
อืม
MOU หรือทำความตกลงกับกรมแล้วหลังจากนั้นนะครับท่านเขียนโครงการและก็ SOP หรือกระบวนการปลูกการเก็บเกี่ยวหรือการดูแลเนี่ยแล้วก็ยื่นไปที่ปัจจุบันยื่นไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้เลยที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและสาธารณสุขของสำนักงานสาธารณสุขหรือพื้นที่ที่จังหวัดที่ตั้งอยู่นะครับโดยไม่ต้องเป็นต้องมายื่นที่อย.แล้วครับน้องเอกครับ
อืม ครับ ครับผม อืมหรือเอาเป็นว่าถ้าสมมุติท่านมีข้อสงสัยอยู่ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนมีพื้นที่ยังไงนะครับท่านสามารถติดต่อได้ที่ทางจังหวัดได้เลยตรงนี้
ครับ ใช่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตจครับน้องเอก
ทางสสจ สาธารณสุขจังหวัดได้เลย มี มีคำตอบให้ได้อยู่แล้วนะครับผอ.ครับ
ครับผม
ตอนนี้ครับในบทบาทของกรมการแพทย์แผนไทยโดยเฉพาะผอ.เนี่ยดูแลเกี่ยวกับเรื่องกองพัฒนายาแผนไทยตรงนี้นะครับเราดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องกัญชาอย่างไรบ้างครับล่าสุดตรงนี้ครับ
ครับ ครับ โอ้ก็ถือว่านโยบายการกัญชานะครับการปลูกกัญชาเสรีทางการแพทย์นะครับการปลูกกัญชาเสรีทางการแพทย์เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรมนะครับการแพทย์แผนไทยและการแพทย์โดยตรงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรคือเราเป็นหน้าที่รวบรวมนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับและวัตถุดิบกัญชาทั้งหมดเพื่อมาทำตำรับยาพื้นบ้านตำรับยาแผนไทยและตำรับยาการแพทย์ทางเลือกเพราะฉะนั้น
อืม อืม
กองยาเองมี ทำหน้าที่ตั้งแต่เราไปส่งเสริมนะครับให้มีการปลูกกัญชาที่มีคุณภาพเพราะ จะได้ยาที่มีคุณภาพเพราะนั้นเราเกี่ยวข้องตั้งแต่ต้นทางแน่นอนกลางทางเราเป็นกองยาเราทำยานะครับตำรับต่างๆรูปแบบต่างๆให้เหมาะสมกับผู้ป่วยนะครับที่เราดูแลอยู่เพื่อส่งยาที่มีมาตรฐานให้กับ
ครับ
ประชาชนหรือสถานพยาบาลของเราเพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของเรานอกจากเราจะทำยาหรือพัฒนามาตรฐานและเราก็ไปดูแปลงปลูกให้มีมาตรฐานเพื่อให้คุณภาพวัตถุดิบมันมีมาตรฐานเช่นเดียวกันกองยาตอนนี้เนื่องจากตอนนั้นเรามีภารกิจในการ
อืม
สกัดหรือทำยาแผนไทยแต่เมื่อก่อนเราขายไม่ได้เรารับจ้างได้เป็นต้นแบบแต่ปัจจุบันเนี้ยเราแก้ระเบียบเงินบำรุงแล้วครับน้องเอ็กซ์โดยท่านปลัดลงนามและเมื่อตั้งวันที่8สิงหาคม
ครับ
2564 เพราะฉะนั้นกองยามีหน้าที่ตั้งแต่การซื้อขายเมล็ดหรือวัตถุดิบกัญชาหรือผลิตผลที่เกิดจากการแปรรูปได้เรียบร้อยแล้วครับถือว่าเราทำครบวงจรเลยนะครับซื้อขายได้ผลิตได้ขายได้จำหน่ายได้ถือว่าเป็นนโยบายที่ค่อนข้างจะส่งเสริมให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะการปลูกกัญชาเพื่อทางการแพทย์ครับน้องเอก
อืม อืม อันนี้ผลิตเสร็จนี่เราแจกจ่ายให้กับช่องทางไหนครับตรงนี้ครับที่ผอผลิตเป็น
ก็สามารถเราขายได้ในหน่วยงานภาครัฐเช่นเดียวกันเราขายเลยในโรงพยาบาลเราก็ขายได้ละเราคุณและนิติบุคคลกัน หรือจะขายให้ภาคเอกชนเพราะตอนนี้กัญชาเองยังก็เรียกว่าเป็น
ครับ
unapproved drug ยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเพราะฉะนั้นถ้าเอกชนถ้าขายหรือผลิตยาที่ไม่ขึ้นทะเบียนนั้นยังผิดกฎหมายแต่เราหน่วยงานภาครัฐเราถือกฎกระทรวงเราไม่ได้ถือพรบยาเพราะฉะนั้นเมื่อมีบทบาทหน้าที่ทำภารกิจเราแก้ไขระเบียบเงินบำรุงเพราะฉะนั้นเราขายได้ทุกอย่างเลยครับขายทั้งภาครัฐด้วยกันได้ขายด้วยเอกชนเพื่อส่งเสริมคลินิกต่างๆโรงพยาบาลเอกชนต่างๆแต่ขายได้เฉพาะผู้ประกอบใบวิชาชีพนะครับที่มีคุณสมบัติเกณฑ์ครบเพราะฉะนั้นเราก็ทำถือว่าครบวงจรครับน้องเอกครับ
ครับผม อืม อืม ครับ อืม อืม ครับผม ครับอันนี้ถือว่าซื้อได้ปลอดภัยใช้ได้สบายใจเลยตรงนี้นะครับ
ปลอดภัยเลยตั้งแต่วัตถุดิบด้วยเมล็ดด้วยเมล็ดเราก็ซื้อขายได้ครับตอนนี้กองยาซื้อขายได้เลยตัววัตถุดิบ้ตัวแปรรูปแล้วตัวยาแล้วเราถามว่าเราทำได้ทุกอย่างเลยซึ่งจริงๆเราก็ไม่มั่นใจตอนแรกแต่เราก็ไปทำความตกลงกับกระทรวงการคลังและก็กรมบัญชีกลางไม่ว่าเงินบำรุงเงินงบประมาณเงินประเภทไหนเราก็ทำการซื้อขายได้เราขออนุญาตถูกต้องครับน้องเอกครับ
ครับ อืม โอ ครับ ครับ อืม โอ้ตั้งแต่ปี62จนมาถึงปีนี้เราถือว่าก้าวกระโดดไปเล่นนโยบายกัญชาตรงนี้มากเลยทั้งแหล่ง
มันแบบขึ้นแบบ exponential มันแบบขึ้นแบบแนวดิ่งเลยครับน้องเอกก็ถือว่ามันนโยบายกัญชาช่วยให้การตัวตนของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกชัดในด้วยเฉพาะบทบาทของกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรเราเปลี่ยนอะไรไปเยอะมากนะครับบทบาทหน้าที่ภารกิจเพื่อสนับสนุนการเข้าถึงกัญชาที่มีคุณภาพครับผม
ครับ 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 อืม ครับ ครับผอครับทราบมาว่าเร็วๆนี้นะครับทางกรมเราจะมีการ MOU ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนเริ่มเข้ามากรุงเทพแล้วนะครับไม่ทราบว่า
ครับผม
เป็นที่ไหนครับตรงนี้ครับ
ตอนนี้เราร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีนะครับและหน่วยงานภาคเอกชนวิสาหกิจที่ปลูกกัญชาเนื่องจากที่จริงเราทำมาประมาณปีกว่าๆแล้วแต่เป็นลายเป็นเอกสารนะครับเป็นลายลักษณ์คือเป็นนิตินัยแต่ตอนนี้เราอยากให้เป็นพฤตินัยแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำบนกระดาษมันเป็นจริงแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
เราก็เลยอยากจะจัดนิทรรศการให้เห็นตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางของการ
เออ
MOU ในการขับเคลื่อนกัญชาเสรีทางการแพทย์ให้เป็นรูปธรรมเราก็เลยจัดพรุ่งนี้ครับน้องเอ็กซ์ที่จะ
พรุ่งนี้แล้วใช่ไหมครับ
ลงนาม พรุ่งนี้ที่จะเป็นได้เห็นถึงพฤตินัยอะไม่เป็นนิตินัยแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดการขับเคลื่อนได้จริงนะมันเป็นไปได้และมันสอดคล้องกับนโยบายชัดเจนเราก็เลยจะจัดพรุ่งนี้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีครับน้องเอ็กซ์เพื่อมีกิจกรรมที่กรมคิดร่วมกับวิสาหกิจนะครับเกิดขึ้นได้จริง
ครับ เออครับ อืม อืม อ่ะ สระบุรีใช่ไหมครับ สระบุรีใช่ไหมครับพรุ่งนี้สระอ๋อสระบุรีครับโอ้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ก็ถือว่าเข้ามาใกล้กรุงเทพละ100
ครับผมสระบุรีครับผม ใช่ครับ
กิโลตรงนี้เองนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้แหล่งปลูกนี่คือว่าเขาจะปลูกในพื้นที่ของสระบุรีเลยใช่ไหมครับของวิสาหกิจชุมชนของสระบุรีเลยตรงนี้ถือว่าก็เป็นแหล่งที่แบบเข้ามาใกล้กรุงเทพเถิบเข้ามาเรื่อยๆละตรงนี้นะครับเป็นความคาดหวังนะครับตรงนี้แล้ว
ใช่ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วครับผอ.ครับอยากจะฝากอะไรให้ท่านผู้ชมนะครับที่ชมอยู่ณขณะนี้ผมทราบมาว่าคนสนใจเป็นจำนวนมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนโยบายกัญชาเรานะครับรวมถึงวันนี้ที่เราพูดถึงกันว่านโยบายกัญชาสู่วิสาหกิจชุมชนเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และเศรษฐกิจอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชม ในช่วงสุดท้ายของรายการเชิญเลยครับ
ที่จริงแล้วที่กรมพยายามจะขับเคลื่อนนี่ต้องยอมรับว่าเราจะสร้างนะครับสาธารณสุขเศรษฐกิจสาธารณสุขเรากรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกมีโจทย์เพิ่มจากการส่งเสริมป้องกันรักษาโรคคือเราอยากจะมีเหมือนสุขภาพดีมีตังยั่งยืนครับน้องเอ็กซ์เพราะนั้นเราคิดว่าพืชตัวใหม่โดยเฉพาะกัญชาและเป็นภารกิจของกรมกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ไม่ว่าการแพทย์พื้นบ้านการแพทย์ทางเลือกและการแพทย์แผนไทยเราอยากให้มีตรงเนี้ยเป็นบทบาทที่แสดงตัวตนการดำเนินการของกรมให้ชัดๆซึ่งก็เป็นโอกาสสิ่งที่จะหยิบยื่นเพราะฉะนั้นสิ่งทำยังไงให้ไอ้ทุกคนหันมาดูบทบาทของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกมากขึ้นก็คือการแสดงบทบาทหน้าที่ของคนของกรมโดยเฉพาะเราจะทำยาที่มีคุณภาพก็คือตั้งแต่ต้นทางเรามีวัตถุดิบที่มีคุณภาพกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรเราก็อยากทำยาให้มีคุณภาพเพื่อถึงมือผู้ป่วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็เพื่ออยากให้ผู้ป่วย
อืม ครับ อืม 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 อืม
จะเรียกว่าเข้าใจเข้าถึงเราจึงพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกให้คู่ขนานหรือบูรณาการกับแพทย์แผนปัจจุบันให้ได้มากที่สุดครับผม
ครับอันนี้ก็คือนโยบายทั้งหมดของกรมการแพทย์แผนไทยนะครับโดยเฉพาะกัญชาก็ถือว่าเป็นยาสมุนไพรล่าสุดที่เป็นความหวังของประชาชนที่กรมการแพทย์แผนไทยเตรียมผลักดันลงไปนะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับท่านดร.เภสัชกรปรีชาหนูทิมนะครับท่านผอ.ครับวันนี้ที่มาให้ความรู้ต่างๆมากมายเลยทั้งนโยบายการปลูกนะครับรวมถึงล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องการใช้กัญชานะครับในสถานพยาบาลทั่วประเทศตรงนี้นะครับหวังว่าโอกาสหน้านะครับคงจะได้รับเชิญท่านผอ.มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสาระดีๆนะครับต่างๆที่เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยนะครับรวมถึงกัญชาด้วยตรงนี้นะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอ.ปรีชาเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ได้ครับ ครับ ถูกต้องครับ ครับผม ครับสวัสดีครับน้องเอกครับขออภัยครับ
ครับและต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับไว้ด้วยสาระดีๆกับวันนี้นะครับเรื่องนโยบายกัญชาสู่วิสาหกิจชุมชนเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และเศรษฐกิจนะครับเรากลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา 11 นาฬิกาตรงครับวันนี้ผอ.ปรีชาแล้วผมปณิธานต้องขอลาท่านผู้ชมไปในโอกาสนี้ครับขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
ในสถานการณ์โรคโควิด-19 นะเจ้า ก็ขอส่งกำลังใจให้กุคนบ่ว่าจะเป็นป้อก้า แม่ก้า บุคลากรทางการแพทย์ คนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 นะเจ้า ขอให้สู้ๆนะเจ้า รักษาสุขภาพตัวเก่าให้แข็งแรง ลดการไปในตี้ที่คนนักๆ หมั่นล้างมือ ป้องกันตัวเก่าด้วยการใส่แมสนะเจ้า หาผักสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวมาย่ากับข้าวกินให้เป็นยา เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเก่า เจื้อแน่นอนว่าเราจะต้องผ่านสถานการณ์วิกฤตนี้ไปด้วยกันเจ้า
ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่กำลังประสบปัญหาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยการเสริมภูมิคุ้มกันทำร่างกายให้แข็งแรง รับประทานอาหารเป็นยาจากสมุนไพรใกล้ตัว ใช้ยาสมุนไพรอย่างพอดี ปรึกษาแพทย์แผนไทย เราจะแข็งแรงและผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ที่ต่อสู้กับภัยโควิด-19 โดยยึดหลัก อยู่ห่างกันไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ และหากสิใช้ยาสมุนไพร อย่าลืมปรึกษาแพทย์แผนไทยใกล้บ้าน
ขอส่งกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ขอให้ทุกคนสู้นะครับ สู้ๆครับ ทำร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน ใช้ผักใช้อาหารให้เป็นยา อย่าใช้ยาให้เป็นอาหาร หาสมุนไพรแค่ตัวมาสร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแรง แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่ประเทศไทยเรากำลังเผชิญแล้วก็ต่อสู้อยู่ในขณะนี้ค่ะ ก็อยากจะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งผ่านไปให้บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลผู้ป่วย และรวมไปถึงส่งกำลังใจให้ประชาชนคนไทยทุกคน ให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้โดยเร็วค่ะ ในฐานะแพทย์แผนไทยก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้หันมาใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพ หากท่านมีข้อสงสัยในการใช้ยาสมุนไพรสามารถที่จะปรึกษาแพทย์แผนไทยใกล้บ้านท่าน แล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สู้ๆเด้อ
ขอส่งกำลังใจให้กูคนนะเจ้า สู้ๆเจ้า
สู้ๆครับ
ฮึบเข้าไว้ เราสู้ไปนำกันครับ
สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ